สวัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง TarnLittleTarot นะคะ วันนี้หมอตาลจะอ่านเรื่องราวสถานการณ์ความรักของใครคะ ใช่สถานการณ์เรื่องราวความรักของคุณหรือเปล่า ถ้าใช่และใกล้เคียงเราก็มาดูกันนะคะ ว่าจะตรงหรือไม่ตรงนะ ตรงมากตรงน้อยก็โปรดรับไปเถอะค่ะ เพราะว่านี่คือคำแนะนำเป็นภาพรวมเป็นไกด์ไลน์คือดวงโดยรวมไม่ใช่ดวงส่วนตัวของใคร โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะนำไปปรับใช้นะคะ กับคนที่คุณรักกับคู่ชีวิตหรือคนในอนาคตของคุณก็ดีนะคะ วันนี้มีหัวข้อค่ะ ใครคนนั้นที่คุณนึกถึงอยู่ตอนเนี้ยที่เราจะมาดูหน้าการ์ดหน้าไพ่นะคะ เขาคนนั้นพูดถึงคุณว่าอย่างไรบ้าง พูดกับใครคะหมอตาลก็พูดกับคนรอบข้างอะค่ะ คนรอบข้างที่เขาอยากปรึกษาก็ดี เพื่อนก็ดี รุ่นพี่รุ่นน้องหรือว่าคนในครอบครัวนะคะ ก็ไม่รู้ว่าเขาพูดกับใคร บ้างเนาะ แต่เรามาดูว่าเขาพูดอย่างไรนะคะ อาจจะพูดว่าคุณเป็นคนยังไง หรือว่ารู้สึกยังไงกับคุณนะคะ มาดูทาโร่วันนี้นะ วันนี้จะมาอ่านด้วยสำรับ Greenwich Tarot สำรับนี้ค่ะ แล้วมาดูขยายเพิ่มเติมด้วย Love Oracle Card สำรับนี้ค่ะ Ireland Time Wellness ค่ะ รวมทั้งข้อความที่ใครคนนั้นอยากส่งถึงคุณพิเศษนะคะ ท้ายท้ายข้อท้ายคลิปจะมีข้อความนะคะของเขาคนนี้นะคะด้วย Hermit Tarot ก่อนที่เราจะไปเหมือนเดิมค่ะ หมอตาลจะมาสุ่มวันที่เกี่ยวข้องลัคนาราศีที่เกี่ยวข้องอาจจะเป็นตัวคุณเองก็ดี หรือใครคนนี้เองก็ดีนะคะ ถ้าไม่มีเลยไม่ตรงเลยจ้า ไม่ต้องซีเรียสนะคะ รับชมรับฟังเหมือนเป็นไพ่เล่าเรื่องเรื่องหนึ่งนะ จะเด้งหลุดออกจากมือมาดูค่ะ มีอะไรบ้างเอ่ย มีวันที่เกี่ยวข้องนะคะ วันจันทร์ วันพฤหัส วันอาทิตย์ค่ะ ลัคนาราศีดาวจันทร์ดาวศุกร์อาจจะเป็นของคุณหรือใครคนนี้นะคะ ธนู มังกร พิจิก มีน พฤษภค่ะ พลังงานตัวเลขนะคะ หนึ่ง สอง ห้า แปด เก้า สิบ สิบสอง ยี่สิบเอ็ด นะคะ สิบแปด แปดสิบเอ็ด สิบเก้า เก้าสิบเอ็ด ยี่สิบห้า ห้าสิบสอง เอ่อ แล้วก็หมายเลขยี่สิบนะคะ ที่หมอตาลเห็นพลังงานเนาะ ประมาณนี้นะ ถ้ามีเพิ่มเติม ถ้าราศีอะไรเดี๋ยวเราไปดูที่ทาโร่อีกครั้งหนึ่งนะคะ ช่วงเวลานี้นึกถึง energy ของใครคนนั้นนะว่าเขาคิดและรู้สึกกับคุณหรือพูดกับคนรอบข้างอย่างไรบ้างเกี่ยวกับตัวคุณนะคะ มาค่ะ เรามาอธิษฐานกันก่อนนะคะ ขออนุญาตนะคะ เทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวของพวกคุณทุกท่าน ที่ผ่านเข้ามารับชมรับฟังคลิปในวันนี้ ขอให้พี่ไพ่เล่าเรื่องนะคะ สถานการณ์ที่เกิดขึ้นหรือใครคนนี้คิดและรู้สึกอย่างไรต่อคุณ พูดถึงคุณอย่างไรบ้างกับคนรอบข้างกับคนที่เขาไว้ใจ หรือเขาไปปรึกษาใครหรือเปล่านะคะ ให้พี่ไพ่บอกนะคะ ไพ่ใบนี้ตอนแรกสลับออกมานะคะ แล้วเราก็เปิดได้ใบนี้นะคะ Five of Wands ถ้าใครเห็นก็จะ ถ้าใครดูทันตะกี้ก็จะรู้เลยไพ่ใบนี้สลับออกมาช่วงแรก แล้วเราก็เปิดได้กันอีกครั้ง Ace of Pentacles นะคะ King of Pentacles ค่ะ Page of Artemis High Priestess ใบนี้ก็ออกมานะ หมอตาลเห็นอะใบนี้ก็ออกมานะคะ ช่วงแรกนะ มันมีสองใบที่ออกมานะคะ มีไพ่สองใบที่ออกมาช่วงแรกนะคะ ที่เอ่อเราอธิษฐานกันนะคะ ก็คงอยากจะออกจริงๆนะ Six of Chalice Wheel of the Year หรือ Wheel of Fortune นะคะ King of Artemis Five of Chalice Two of Chalice โอ้โอ้ Ace of Artemis นะคะ ใบนี้นะ แปด ดาบนะ Ace Ace ขออภัยนะ ถ้าออกสำเนียงผิดนะ ใบนี้ The Holy King ค่ะ หรือว่า Hermit นะคะ ถ้าเป็นต้นฉบับสำหรับปกตินะคะ จะเป็น Hermit เออเขาพูดถึงคุณว่าไงคะ ก่อนที่เราจะไปฟังนะคะ ถ้าคุณอยากรู้ว่าใครคนนี้คิดอย่างไรกับคุณ เขาชอบคุณค่ะ เขารักคุณค่ะ คุณรู้สึกอย่างไรกับเขา เขารู้สึกเช่นเดียวกันกับคุณ ถามใจตัวเองนะ ถ้าคุณยังคงสงสัยนะคะ ในความสัมพันธ์ครั้งนี้สำหรับใครที่ยังไม่ได้เป็นอะไรกัน หรือว่าคุยกันอยู่นะคะ หรือว่าเป็นแฟนกันก็ดี แต่ก็ยังอยากรู้ว่าเขายังรักฉันอยู่ไหม เขายังชอบฉันอยู่ไหม รักค่ะ ยังชอบอยู่ค่ะ ยังไม่ลืมคุณค่ะ เขาไปพูดกับใครยังไงบ้าง เขารู้สึกว่า เขาพูดถึงคุณว่า คุณคือคนที่เขาคิดอยากจะจริงจังด้วยนะคะ แต่ไม่รู้ว่าตอนนี้เหตุการณ์มันไปถึงขั้นไหนแล้วนะคะ ของแต่ละคนเนาะ เอ่อ ไพ่ The Wheel of the Year เกิดขึ้นนะคะ ปล่อยให้มันเป็นไปในเรื่องของอนาคตนะ ถ้าพูดในยึดหลักของความเป็นจริงปัจจุบันนะคะ เขาคนนี้คิดว่าเขามีการไปพูดกับคนอื่นว่า ปล่อยให้มันเป็นเรื่องของอนาคตละกันนะคะ ยังไงคุณก็คือความมั่นคงของเขา ยังไงคุณก็คือคนที่เขาคิดว่า ถ้าไม่ผิดโผ ถ้าไม่มีอะไรเกิดขึ้นเนี่ยแหละคู่ชีวิตของเขานะคะ มีการไปคุยกับเพื่อนสนิทเขานะคะ เพื่อนเขาก็ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนรุ่นพี่รุ่นน้องนะคะ ก็แนะนำว่ามีหลากหลาย มีหลากหลายคำพูดเลยอะ ทั้งเห็นด้วย ทั้งคิดต่างนะคะ อาจจะมองเลยว่า เอ้ยแก ผู้หญิงผู้ชายไม่ได้มีคนเดียวนะ <laughs> มันก็จะเป็นแบบนี้ใช่ไหม ถ้าอยู่ในสังคมที่แบบว่าเป็นแบบอยู่กับเพื่อน อยู่กับรุ่นพี่รุ่นน้อง เอ้ย ผู้หญิงผู้ชายก็ไม่ได้มีคนเดียวนะเว้ย แกคิดจริงๆหรอว่าจะคนเนี้ยคนสุดท้ายของแก อะไรอย่างเงี้ย มันก็จะมีแบบอะไรอย่างเงี้ย บางคนก็เห็นด้วย เออ ดีแล้ว ที่คิดจะจริงจังกับใครสักคน ที่คิดจะใช้ชีวิตกับใครสักคน มันมีหลากหลายความคิดเห็น มันมีหลากหลายมุมมองนะคะ ที่เขาไปปรึกษาหรือไปเอาเรื่องคุณน่ะนะคะ ไป ไปปรึกษานะคะ แต่ยังไงแล้วคนคนนี้ไม่ว่าคำพูดใดๆ เหมือนว่าไปพูดเฉยๆอะ เหมือนระบายอะ เหมือนอัดอั้นตันใจ หรือมันมีอะไรบางอย่างที่เขาอยากพูดนะนะคะ กับเพื่อน กับ เอ่อ คนที่เขาสนิทหรือไว้ใจอะนะ แม้เขาก็ไม่ได้ซีเรียสกับคำพูดที่เขาไปปรึกษาพวกคนเหล่านั้นเลยนะคะ ยังไงคุณก็คือคนที่เขาแน่ใจแล้วว่าอยากจะใช้ชีวิตด้วยนะคะ คือ Ace of Pentacles แล้วก็ King of Pentacles ออกมาคู่กันเนี่ย คือคุณอยู่ในใจเขาอยู่เสมอนะคะ คุณเป็นคนที่มีเสน่ห์ต่อ ต่อ ต่อใจเขามาก ต่อความรู้สึกเขามากนะคะ ไม่ว่าคุณจะหน้าตาแบบไหนรูปร่างแบบใด แต่คุณก็คือคนพิเศษสำหรับเขาเสมอมา คนคนนี้นะคะ ถ้าคุณไม่ได้อยู่ด้วยกันนะ คนคนนี้ยังคอยเฝ้าดูคุณอยู่ค่ะ ไม่ว่าช่องทางใด ผ่านชีวิตจริงก็ดี หรือจะผ่านสื่อโซเชียลออนไลน์ก็ดีนะคะ ยังคอยเฝ้ามองคุณอยู่ค่ะ อาจจะแบบว่าคุณก็รู้อยู่แล้วว่าเขาติดตามสื่อโซเชียลฉันอยู่ หรือบางคนก็ไม่รู้นะคะ อาจจะเป็นโปรไฟล์อะไรที่คุณไม่คุ้นเคย เป็นโปรไฟล์ที่คุณไม่รู้จักก็ได้ เป็นรูปสัตว์เลี้ยง เป็นรูปจิปาถะ เป็นรูปวิวอะไรอย่างเงี้ย ใครก็ไม่รู้แหละเนาะ มากดติดตามฉัน กดไลค์ กดชอบให้ฉันนะคะ หรือว่าอยู่แบบเงียบๆ แอบส่องแบบเงียบๆเนี่ยแหละค่ะนะ เนี่ยแหละเขา <laughs> ใน ในบางเรื่องบางราวมันอาจจะเป็นเรื่องน่าอายนะว่า อุ๊ย ทำไมแบบไปสืบไปส่องเขาเนี่ยแหละ เขาก็ว่า เฮ้ย ฉันทำแบบนี้ฉันเป็นโรคจิตเปล่าวะ เฮ้ย ฉันทำแบบนี้ฉันแบบ ตามติดชีวิตเธอหรือเขาคนนี้เกินไปหรือเปล่าวะ อันนี้อาจจะเอาไปปรึกษากับ ไปพูดถึงเรื่องคุณนะว่าถ้าทำแบบนี้แล้วคุณจะรู้หรือเปล่าอะไรแบบนี้นะคะ แต่มันก็เป็นเรื่องปกตินะ ถ้าคุณเป็นคู่รักกันใช่ไหมคะ ถ้าเป็นคนรักกันมันก็มีบ้างนะคะ ที่จะดูสื่อสื่อโซเชียลของกันและกันนะคะ เป็นเรื่องปกติหมอตาลรู้สึกว่าปกติมาก แต่ถ้าใครคนนี้ชอบคุณ แอบชอบคุณ แอบรักคุณ ปลื้มคุณมานานก็มันเป็นเรื่องสิทธิส่วนบุคคลของเขานะคะ อันนี้เราก็ไม่ก้าวล่วงเนาะ แต่ถ้าเขาอยู่ในพื้นที่ของเขาคอยเฝ้ามองคุณห่วงใยคุณหรืออยากรู้ว่าวันนี้คุณไปทำอะไรไปอยู่ที่ไหนเที่ยวกับใครกินอะไรบ้างนะ มันก็เป็นสิทธิบุคคลส่วนบุคคลที่เราอยากจะใส่ใจบางทีอ่ะเราย้อนกลับมาถามตัวเองใช่ไหมหมอตาลแฟร์มากเลยนะ เรื่องการส่องหรือการอะไรอย่างงี้นะคะเราก็เป็นนะบางครั้งเราก็อยากใส่ใจเรื่องของชาวบ้านใช่ไหมเออมันก็เป็นเรื่องปกติธรรมดาแต่ถ้าแบบอยู่ในพื้นที่ตัวเองเราไม่ได้ไปเกรียนคีย์บอร์ดหรือว่าไปพิมพ์คำพูดอะไรที่มันแบบไม่ดีลงสื่อโซเชียลมันก็เป็นเรื่องที่แบบปกติมากๆนะคะเขาคนนี้ค่ะมีการไปพูดอีกว่าคุณน่ะ ทำไมรู้สึกผูกพันกับคุณจังเลยทำไมรู้สึกว่า คุณไม่เหมือนใครอ่ะคุณ support เขาคุณให้ใจคุณทุ่มเทคุณให้ความรักเขาเขารับรู้ได้นะคะคุณมีความจริงใจให้เขานะคะเขารู้อยู่ลึกๆได้เลยถ้าใครเชื่อในเรื่องของพรหมลิขิตหรือเชื่อในเรื่องของคู่นะคะเขาอาจจะเชื่อว่ามีความเชื่อนะคะอันนี้เป็นความเชื่อใช้วิจารณญาณนะว่าคุณและเขาเคยเป็นคนรักกันมาก่อน ไม่ว่าจะเป็นรักกันแบบใดนะคะอาจจะเคยเป็นพี่น้องกันมาก่อนหรือว่าเคยเป็นพ่อแม่กันเป็นพี่น้องเป็นญาติมิตรสนิทสหายคือแบบมันมีความผูกพันแน่นแฟ้งอะมันไม่เหมือน เอ่อคนรักเก่าของเขาหรือแฟนเก่าหรือคนที่เขาเคยคบมาแต่คุณพิเศษพิเศษมากๆค่ะพิเศษใส่ไข่หลายฟองด้วยนะคะลืมไม่ได้ทำยังไงก็ลืมไม่ได้ ถ้าคนที่มีประเด็นกันอยู่นะคะแล้วก็อยู่ใน อยู่ในจังหวะชีวิตที่ต่างคนต่างอยู่ไม่ ไม่ได้ทักหากันแล้วไม่ได้พูดคุยกันแล้วเงียบกันไปอะไรอย่างนี้นะคะเขารู้สึกว่าพยายามเท่าไหร่ก็เอาคุณออกจากใจหรือเอาออกจากความรู้สึกไม่ได้อึดอัดทรมานจะทำอะไรมากกว่านี้ไม่ได้ เพราะอะไรอ่ะทำอะไรมากกว่านี้ไม่ได้หมอตาลรู้สึกว่า คุณปิดโอกาสไปแล้วหรือเปล่านะคะมีไพ่ที่คุณน่ะตัวคุณเองอ่ะเป็นคนที่ปิดโอกาสคนคนนี้หรือเปล่าหรือพยายาม ไม่โฟกัสเขาหรือคุณไม่รู้ตัวว่ามีใครปลื้มคุณอยู่หรือเปล่าคะนะมันเป็นพลังงานของ คนที่ชอบคุณ และคุณก็ชอบเขาอะทำไมหมอตารู้สึกว่าแต่คนสองคนน่ะปิดกั้นกันปิดกั้นความรู้สึกไม่บอกความรู้สึกที่มีต่อกันนะคะเออ เขาอยากชัดเจนนะ คนคนนี้เป็นคนที่คิดทำอะไรแล้วแบบไม่ได้ทำเลยนะคะ เขาจะต้องรอจังหวะเวลา timing นะคะ อย่างเช่น ความพร้อมในชีวิตของเขา ความมั่นใจในชีวิตของเขา หรือว่าตัวเขาพร้อมหรือยังที่จะคิดจริงจัง หรือจะคบกับใครนะคะ คนคนนี้เป็นคนที่ใช้ความคิดเยอะค่ะ มีความคิดอยู่ในหัวเยอะมาก แต่จะกระทำออกมาไหม คิดเป็นล้านกระทำออกมาสิบ เข้าใจใช่ไหมคะ คือเขาจะไม่ทำอะไรที่มันไม่โอเค จะไม่กระทำอะไรที่มันไม่แน่นอน สมมุติถ้าเขายังไม่รู้ว่าคุณรู้สึกอย่างไรกับเขา เขาก็ไม่ take action นะ เขาก็ไม่เปิดเผยตัว นะ คนคนนี้จะเป็นลักษณะแบบนี้นะ ก็เลยแบบว่ามันอึดอัดอยู่ภายในใจ ก็เลยจะต้องเอาเรื่องคุณน่ะไป ไปบอกเขาว่าคุณน่ะเป็นคนที่อยากคบเป็นแฟนนะ อยากจริงจังนะ ทำไงดีวะเพื่อน ทำไงดีวะ อะไรอย่างเงี้ยนะ อาจจะมีการไปปรึกษา เอ้ย เพื่อนก็แนะนำ เอ้ย เอ็งก็เข้าหาเขาแบบนี้สิ เออ แสดงความจริงใจตรงไปตรงมาเลย พูดกับเขาไปเลย อะไรอย่างงี้นะคะ เพื่อนแนะนำมานะ ตามหน้าไพ่หน้าการ์ด คือเพื่อนแนะนำว่าหมอตาลให้ หมอตาลไม่แน่ใจว่าเขาไปปรึกษาใครนะคะ แต่มีการไปปรึกษาคนจำนวนเยอะ อาจจะไม่ได้ อาจจะไปปรึกษาทีละคน แต่ไม่ได้ปรึกษาแบบว่า สี่ห้า คน หก คนรวมกัน อาจจะไปปรึกษาคนนั้น คนนี้ หรือว่าอะไรอย่างงี้นะคะ แต่เขาบอกว่าแกก็จริงจังไปเลยสิ แกก็พูดจาตรงไปตรงมา แต่ตัวเขาทำไม่ได้อะ เขาเป็นคนที่แบบไม่ค่อย take action ในเรื่องของความรัก เป็นคนที่แสดงในเรื่องของความรักไม่เก่งค่ะ คนคนนี้นะคะ อยากรู้อีกจังเลยอะเขาคิดแล้วรู้สึกอย่างไร เขาก็เลยปล่อยให้มันเป็นเรื่องของอนาคตไง เขาเชื่อว่าถ้าคนคู่กัน คนเรารักกันจิตใจตรงกันแล้ว ยังไงซะก็จะได้รักกันเนาะ โอ้ เขามีความเชื่อแบบเรื่องของโชคชะตาเรื่องของพรหมลิขิตมากเลยนะคะ คนคนนี้ ถ้าคุณคบกับคนคนนี้นะ หมอตาลรู้สึกว่าความสัมพันธ์หรือการพัฒนาความรัก เอ่อ เป็นขั้นเป็นตอนสเต็ปไหนสมมติ อยู่ในช่วงคุยกัน ขยับขยับเป็นแฟน เป็นคนรักสามีภรรยา ช้ามาก ช้ามากค่ะ คนคนนี้นะคะ อาจจะแต่งงานกันช้า อาจจะคบกันช้านะคะ เพราะว่าตัวเขาอาจจะเป็น เพอ เขาเรียกว่าอะไร คนที่ perfectionist ใช่ไหม หมอตาลไม่แน่ใจนะคะ เป็นคำคำนี้ perfectionist เป็นคนที่จะต้องพร้อมทุกอย่าง ฉันต้องมีดีพร้อม ฉันจะต้องคู่ควรกับเธอแบบนั้น หนึ่ง สอง สาม สี่ อะไรอย่างเงี้ย เพื่อที่จะแบบว่า เอ่อ คุณจะได้ ไม่รู้สิ คุณจะได้ปลื้มหรือเปล่าล่ะ คุณจะได้แบบ โอ้ คนคนนี้เหรอ อะไรอย่างเงี้ย ฉันชอบจังเลย เป็นคนที่ เอ่อ มีการมีงาน มีหลักมีแหล่งนะคะ หรือว่าเป็นคนที่ไม่เหลาะแหละไปวันๆ หรือเที่ยวกินเหล้าเมาไม้ติดเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยนะ ไม่อยากให้คุณเห็นภาพลักษณ์แบบนั้นนะคะ เขาค่อนข้างคีปลุกนะคะ และเขาก็ทำได้จริงๆนะ เป็นคนที่ไม่เหลาะแหละค่ะ อาจจะมีดื่มบ้าง สังสรรค์บ้าง แต่ก็ไม่บ่อยนะคะ ไม่บ่อย จะอยู่กับที่ค่ะ ไพ่ของการอยู่กับบ้านขึ้นหลายใบ คนคนนี้เป็นคนที่ไม่ค่อยเที่ยว ไม่เที่ยวนะคะ อ่ะ เขามีหลากหลายช่วงอายุนะคะ อ่อนกว่าคุณไปเลย และก็อายุมากกว่าคุณค่ะ รุ่นราวคราวเดียวกันมีไหมคะ ไม่มีนะคะ คือมีเด็กไปแบบมากๆนะคะ แล้วก็ เอ่อ อายุมากกว่าคุณไปเลยนะคะ ก็ หก ปีขึ้นไปค่ะ อ่อนกว่า หก ปี มากกว่า หก ปีขึ้นไปนะคะ ประมาณนี้ละกันนะ คุณกับเขามีความแตกต่างชัดเจนนะคะ เรื่องอายุนะคะ เรื่องของสิ่งต่างๆนะคะ แต่เขารู้สึกว่าอายุก็ไม่ใช่ปัญหาไหม สมัยนี้นะคะ ถ้าแบบเรามาดูดีกว่าเขาไปปรึกษาเรื่องอะไรบ้าง ขอเปิดไปก่อนนะโอ้ ฟ้าร้อง ฟ้าร้องแรงมากได้ยินไหมเอ่ย ขออภัยนะ ถ้าเกิดว่าอยู่ๆคลิป เดี๋ยวคลิปตัดคลิป คลิป เอ๊ะ ทำไมสะดุด อ่ะ สุดท้ายนะคะ เปิดแค่ แปดใบนะคะ เขามีการไปปรึกษาอีกว่า เขาอยากมาจีบนะ อยากให้ความสัมพันธ์มันเป็นไปแบบว่า เขาอาจจะเข้ามาติดต่อเร็วๆนี้นะคะ อืม ในขอเดท อืม ขอเดท ขอนัดเจอ ขอพบ พาไปทานข้าว พาไปดื่มกาแฟ พาไป เอ่อ ร้านคาเฟ่อะไรอย่างนี้นะคะ เขามีการไปปรึกษากับเพื่อนอีกนะคะ ว่า เขาจะรับเราได้ไหมวะแก ฉันเคยอกหักมาเจ็บช้ำมาก เคยเสียใจมามาก เคยโดนแฟนเก่าทรยศแบบเจ็บปวดมาก ฉันควรจะเริ่มต้นความรักกับคนคนนี้ดีไหมวะ ทำไงดีวะ ไม่มั่นใจเลยว่า เธอหรือเขาคนนี้จะแบบว่า จะรักจริงปะวะ กลัวแบบว่ามันหลอกให้รักแล้วก็เท อันเนี้ยนะคะ อารมณ์ประมาณนี้เลยที่เขาไปปรึกษากับเพื่อนนะคะ เขาคิดว่า เขามีการไปบอกอีกว่าคุณและเขาเป็นคู่กัน เขารู้สึกได้ เขาไปบอกกับเพื่อนเขาว่า เฮ้ยแก คนเนี้ยคือคู่ของฉันแน่นอน คือแบบ มันเคมีต่างๆ การพูดจาการเข้าอะไรอย่างเงี้ย มันใช่อ่ะ ใจมันบอกไม่ใช่ ไม่ใช่ว่าเขาแบบรักแบบขาดสตินะคะ คนคนนี้ไม่ได้รักแบบขาดสตินะ แต่มันเป็นความรู้สึกภายในใจ ถ้าเกิดว่า คุณเคยรู้สึกกับใครบางคนที่มันพิเศษมากๆนะคะ ไม่ได้โดนยาเสน่ห์นะ คุณไม่ได้ไปกินอะไรของเขาหรือไปรับอะไรของใครมานะคะ ไม่ได้โดนแบบนั้นนะ คือคนคนนี้รู้สึกว่า มันมีอะไรบางอย่างที่ผูกพันกันมาก ห่วงใย แคร์ คิดถึงตลอดเวลา มันรู้สึกผูกพัน รู้สึกอยากดูแล รู้สึกอยาก support มันเป็นความรู้สึกแบบนี้ แต่จังหวะเวลานั้นคุณทั้งคู่ยังไม่ได้เป็นอะไรกันนะ เออ ยังไม่ได้เป็นแฟนหรือยังไม่ได้เป็นอะไรกัน แต่มันมีความรู้สึกไปแล้วมากๆนะคะ นั่นแหละก็เลยทำให้เขารู้สึกว่า เฮ้ย แกคนนี้คู่ฉันแน่นอน ฉันรู้สึกได้นะคะ เพื่อนก็แนะนำบอกว่าไปเลยจ้า ไปเดทเลย ไปนัดเธอ ไปนัดเขาคนนี้กินข้าวเลย ไปแสดงความรู้สึกที่แกรู้สึกกับเขาอะไรแบบนี้นะคะ แบบตรงไปตรงมาชัดเจนเลย The Sword and Rose นะคะ ก็คือชัดเจนตรงไปตรงมาเลย พูดความจริงออกมา พูดความรู้สึกของแกออกมานะคะ นี่คือสิ่งที่เพื่อนเขาแนะนำนะคะ อย่าชักช้านะ ถ้าชักช้ามันจะไม่มีโอกาสอีกแล้วนะ not enough ถ้าชักช้ากว่านี้ คนคนนี้เขาไม่รอแกหรอกนะ มันยังมีคนที่ดีกว่าแกอีก <laughs> เออ เพื่อนแนะนำแบบนี้เลย แกก็ เขาคนนี้ก็ชักหวั่นใจนะคะ ว่าถ้าเขาช้ากว่านี้นะ อาจจะพลาดโอกาส สุดท้ายแล้วไหมนะคะ เขาจะต้องทำอะไรที่มันรวดเร็วกว่านี้แล้วจะไม่ชักช้าต่อไปแล้วนะคะ คุณอาจจะได้รับข่าวสารอะไรจากคนคนนี้แบบรวดเร็วกระทันหันเร็วๆนี้นะคะ และมันเป็นเรื่องที่คุณเซอร์ไพรส์หัวใจมากๆ คุณจะมีความสุขและ fulfill มากๆนะคะ นี่คือสิ่งที่เขาไปปรึกษาแล้ว คนที่เขาปรึกษาก็ให้คำแนะนำมาแบบนี้นะ ชัดเจนไปเลย พูดความรู้สึกไปเลย ถ้าแกช้ากว่านี้นะ แกจะโดนใครบางคนที่ดีกว่าแกน่ะ เอาตัวเธอไป เอาตัวเขาไป เออ อะไรแบบนี้นะคะ ถ้ายังมัวแบบเป็นเต่าอึดอาดอยู่อย่างนี้เนาะ ไม่ชัดเจนอะไรอย่างนี้นะคะ ขออภัยนะ ถ้าเสียงฝนเข้านะ ฝนตกแรงมากนะ ถ้าใครกำลังเดินทางหรือขับรถอยู่ก็ระมัดระวังในการขับรถขับลาด้วยนะคะ หมอตาลเป็นห่วงนะคะ แล้วมาดูนะคะ ข้อความของใครคนนี้นะคะ ที่เขาอยากฝากถึงคุณอีกนะคะ ประมาณสิบกว่าข้อความแล้วกันนะคะ หมอตาลจะแทนตัวเขาว่าเรา หมอตาลจะแทนตัวคุณว่าเธอนะคะ เธอจะเลือกเราไหมอ่ะ ถ้าเราไปสารภาพรักกับเธอ ถ้าเราไปบอกชอบเธอ เธอจะ เธอจะชอบเราไหม เธอจะคบเราเป็นแฟนหรือเปล่า สังคมของเรา พวกเพื่อนเรา คนสนิทเรา ญาติเรา ญาติพี่น้องเราอ่ะ พี่เราน้องเราอ่ะ รอการเปิดตัวอยู่นะ เฮ้ย แกเมื่อไหร่จะมีแฟนสักที เฮ้ย เมื่อไหร่จะแบบว่าเอาคนรักมา มาแนะนำสักทีอะไรอย่างเงี้ย พวกเขารอเธออยู่นะ เราอยากให้เธอเป็นคนคนนั้นของเรา เธอไม่รู้หรอกนะว่าเราอะตกหลุมรักเธอขั้นสุดมากๆ หลงไหลเธอขั้นสุดมากๆ เวลาที่เจอกัน พบกัน คุยกัน หรือสบตากันแบบ เราไม่กล้าที่จะแบบสบตาเธอน่ะ เราแบบอาย เราเขิน เธอแบบมีเสน่ห์มากๆ เธอสวย เธอหล่อ เธอแบบ มี มีฟีโรโมนอะไรบางอย่างที่ส่งพลังงานส่งกระแสจิตมาให้เรา แล้วแบบว่าถอนตัวถอนใจจากเธอไม่ได้สักที ว่าจะหยุดคิดถึงเรื่องเธอก็หยุดไม่ได้ มันทำให้เรากลับไปตกหลุมรักเธอ เป็นสิบสิบครั้ง เป็นร้อยร้อยครั้งต่อวัน คิดถึงเธอไม่หยุดเลย คนคนนี้คิดถึงคุณไม่หยุดเลยนะคะ เราต้องการเธอตลอดเวลาแบบ ทุกนาที ทุกวินาที เช้ามาเราอยากให้เธอตื่นมาพร้อมกัน บนเตียงที่นอนแล้วเนี่ย เราอยากนอนอยู่ข้างๆเธอ ตื่นมาก็เจอหน้ากัน ทานข้าวเช้าด้วยกัน ไปทำงาน พอถ้ากลางวันเรามีเวลาเราก็อยากจะชวนเธอไปกินข้าวด้วยกัน กินมันทุกสามมื้อเนี่ยด้วยกันเลย ตอนเย็นกลับมาบ้านก็เจอเธอ กินข้าวเย็นด้วยกัน มีความสุขพูดคุยกัน สนุกสนาน เฮฮา มีแต่เสียงหัวเราะ เราอยากมีโมเมนต์ดีๆ เราต้องการเธอตลอดเวลาเลย นี่คือแบบความในใจของเขานะคะ คนคนนี้แบบล้นค่ะ บอกเลยไพ่ของความต้องการคุณล้นมากๆ มันไม่แปลกใจหรอก ที่พูดมาทั้งหมดน่ะ รักคือคำตอบเลย เรารักเธอ จะพูดว่าชอบได้ไหม มันเลยคำว่าชอบไปแล้ว มันไปถึงขั้นว่ารัก หลงไหล ใคร่รัก เสน่หาราคะมาเต็มบอกเลย เชิง สิบแปด บวก ยี่สิบ บวก เราไม่อยากจะจินตนาการ เราก็จะหาว่าเราลามกอนาจารอะไรบางครั้งนะ แบบ เราคิดถึงมากๆ เราก็มีนะ แอบมีจินตนาการในเรื่องเชิง สิบแปด บวกกับเธอ รักเราไหมอ่ะ ชอบเราไหมอ่ะ เธออ่ะ เราอยากรู้จังเลยอ่ะ ไม่ต้องการอะไรแล้ว ถ้าเกิดว่าเราเข้าไปทักหา เราทักหา เราชวนเธอไปนู่นไปนี่ไปนั่น เราก็อยากรู้แค่ว่าเธอชอบเราหรือเปล่า เธอรักเราหรือเปล่า แค่นี้แหละ สั้นๆง่ายๆ เราอยากได้คำตอบจากเธอ โอ้ my god <laughs> หมด Sex with you นะคะ เอฟ ซี ทั้งหลาย โอเคไหมคะ นะ ความต้องการความเสน่หาของใครคนนี้ที่มีต่อคุณแบบ ขั้นสุด หมอตาลบอกได้เลยขั้นสุด ถ้าคุณยังไม่ได้เป็นอะไรกันนะคะ ถ้าคุณได้เป็นแฟนเขาปุ๊บนะ จัดเต็มจัดหนักค่ะ บอกเลยนะ กับคนคนนี้แหละค่ะ นะ พลังงานของหมายเลขหกหกเกิดขึ้นนะ คนคนนี้มีความผูกพันกับคุณ และคุณก็มีความผูกพันกับเขานะคะ I left because you told me to เขา จะจากไปก็ต่อเมื่อคุณเป็นคนบอกให้เขาไป เขาจะไม่ไปไหน เขาจะอยู่ตรงนี้ อยู่ตรงนี้เพื่อคุณ แม้คุณจะไม่สนใจ แม้คุณจะไม่เคยแคร์เขา เขาก็จะอยู่ตรงนี้แหละ รอคอยวันที่คุณหันกลับมา โอ้ มันเป็นความรู้สึกแบบนี้เลยนะคะ ไพ่ใบนี้นะ โอ้ เป็นคนขี้หึงนะ เราเป็นคนขี้หึงมาก เราไม่อยากให้เธอแต่งตัวที่ดูแบบ ถ้าเป็นผู้หญิง ถ้าคุณเป็นผู้หญิงนะคะ เขาไม่อยากให้คุณแต่งตัวเซ็กซี่ ไม่อยากให้คุณเปิดนู่นเปิดนี่หรือใส่เสื้อรัดรูปก็ดี ไม่ชอบเลยจ้ะ หึงมากจ้ะ หึงแรงด้วย รวมทั้งถ้าคุณเป็นผู้ชาย เขาไม่อยากให้คุณแต่งตัวดูดีเลย แม้ว่าคุณจะใส่แค่เสื้อยืดและกางเกงยีน เฮ้ย ทำไมมันดูดีจังเลย เดี๋ยวสาวก็ติดหรอก อย่าแต่งตัวอะไร แต่งตัวแบบมอซอได้ไหม เสื้อขาดขาดก็ได้อะไรก็ได้อย่างเงี้ย แบบไปทำงาน <laughs> คนคนนี้เป็นคนที่หึงแรงมาก ขี้หึงขี้หวงด้วยนะคะ ก็แบบจะไม่ให้หึงได้ไง ก็คนมันรักอะเนาะ สุดท้ายแล้วกันนะคะ ใบสุดท้ายนะ ขอโทษนะ ขอโทษนะที่ เราช้า หมอตาลรู้สึกว่า คำขอโทษอันเนี้ยมันเป็นความรู้สึกที่คนคนนี้บอกความรู้สึกคุณช้า ไม่พูดสักที ชักช้าอยู่นั่นแหละ ขอโทษนะ เราไม่กล้า ขอโทษนะ เราประหม่า ขอโทษนะ เราไม่มั่นใจว่าเธอก็รู้สึกแบบเดียวกันกับเรา และนี่คือพลังงานความรักของใครคะ ใช่พลังงานความรักของคุณหรือเปล่า ถ้าใช่และใกล้เคียงก็เปิดใจเปิดรับพลังงานดีๆแบบนี้ไปนะคะ วันนี้หมอตาลนำความสุขมาให้กับคุณทุกคนแล้วนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ ทุกการกดติดตามกดไลค์กดแชร์ แล้วก็ทุกการน้อมรับพลังงานดีๆก็ดี น้อมรับพลังงานที่มีก็ดีนะคะ ถ้าใครอยากสนับสนุนหมอตาลนะคะ ก็นี่เลยค่ะ คิว อาร์ Code ด้านล่างนี้นะคะ เป็นค่าครูสนับสนุนให้กำลังใจหมอตาลได้รวมทั้งด้านล่างใต้ชื่อคลิปนี้ค่ะ จะมีรายละเอียดในการสนับสนุนเป็นปุ่มขอบคุณปุ่ม Super Thanks ขอให้แรงสนับสนุนจากนี้ไปที่ทุกคน support หมอตาลนะคะ ทุกช่องทางเลย เป็นแรงสนับสนุนให้คุณประสบความสำเร็จในชีวิตนะคะ แต่ก่อนที่คุณจะประสบความสำเร็จลงมือทำให้เต็มที่นะคะ ขอให้ กิจการการงานเจริญรุ่งเรือง อาชีพของคุณ ปัวปังปุริเย่ ขอให้เจ้านายขึ้นเงินเดือนทุกปีนะคะ เพิ่มโบนัสทุกปีนะคะ ขอให้ชีวิตคุณมีความสุขกับคนที่คุณรัก ขอให้คุณพบเจอคนที่ดีคนที่ใช่ เป็นรักแท้ของคุณนะคะ วันนี้ไปแล้วนะคะ สนุกสนานกับคลิป Enjoy your clip นะคะ บ๊ายบาย